เกสรเป็นผู้ครองเมือง โดยมีพระโอรสสองพระองค์ได้แก่พระอภัยมณีและศรีสุวรรณ ท้าวสุทัศน์ส่งให้ทั้งสองไปเรียนศิลปวิทยา โดยพระอภัยมณีเลือกเรียนวิชาปี่ ส่วนศรีสุวรรณเลือกเรียนวิชากระบี่กระบอง เมื่อท้าวสุทัศน์ทราบเรื่องจึงทรงกริ้วและขับไล่ทั้งสองออกจากเมือง
เจ้าทั้งสองออกไปจากเมืองข้า
ทั้งสองเดินทางไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้พบกับนางผีเสื้อสมุทรที่อาศัยอยู่ในกลางทะเล นางผีเสื้อสมุทรตกหลุมรักพระอภัยมณี จึงทำการลักพาตัวพระอภัยมณีให้กลับไปอยู่บนเกาะกับนาง นางผีเสื้อสมุทรได้ทำการแปลงกายให้ตัวเองนั้นเป็นหญิงหน้าตาสวยงาม
โอ้มาเลยกะกึยโอ้ โอ้มาเลยกะกึยมาเลยกะกึยมาเลยกะกึย
พระอภัยมณีและผีเสื้อสมุทรทั้งสองอยู่กินกันจนให้กำเนิดบุตรชายที่ชื่อว่าสินสมุทร วันหนึ่งสินสมุทรได้ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก จนได้พบกับพ่อเงือกและแม่เงือกคู่หนึ่ง สินสมุทรถูกใจจึงจับตัวเงือกคู่นั้นมาให้พ่อดู พ่อเงือกและแม่เงือกวอนขอให้พระอภัยไว้ชีวิต และยื่นข้อเสนอว่าจะพาตัวพระอภัยมณีหนี พระอภัยมณีก็เห็นด้วยกับความคิดนี้
ได้เลย
พระอภัยมณีจึงทำการออกอุบายให้นางผีเสื้อสมุทรไปถือศีลบนเขา3 วัน 3 คืน
การกินสามวันสามคืนตามที่รัก
ระหว่างที่นางผีเสื้อสมุทรไม่อยู่ พระอภัยมณีและสินสมุทรจึงพากันหลบหนี โดยมีครอบครัวเงือกพาไป จังหวะพอดีกับที่นางผีเสื้อรู้ตัวและติดตามมาได้ทัน เมื่อตามมาทันนางผีเสื้อสมุทรโกรธมาก จึงจับพ่อเงือกและแม่เงือกฆ่าทิ้งทันที ส่วนนางเงือกผู้เป็นลูกก็พาพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีต่อไปจนถึงเกาะแก้วพิสดาร บนเกาะแห่งนั้นเป็นที่อยู่ของพระฤา ษีผู้มีฤทธิ์มากฤาษีได้ไล่มนต์ป้องกันเกาะนี้เอาไว้ นางผีเสื้อสมุทรจึงไม่กล้าทำอะไร จึงปล่อยให้ทั้งหมดอาศัยอยู่บนเกาะแก้วพิสดารจนกระทั่งพระอภัยมณีได้นางเงือกแสนสวยเป็นภรรยาจนมีบุตรด้วยกันอีกหนึ่งคนชื่อว่าสุดสาคร
ตุเลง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  ลูกรักของพ่อ
หลังจากนั้นพระอภัยมณีได้ขออาศัยเรือที่แล่นผ่านเพื่อเดินทางต่อ เมื่อนางผีเสื้อสมุทรทราบเรื่องจึงรีบมาตามอาละวาดจนกระทั่งทำให้เรือแตก พระอภัยมณีรีบหนีไปที่โขดหินและตัดสินใจเป่าปี จนนางผีเสื้อสมุทรอกแตกตาย เป็นอันจบไปกับเรื่องพระอภัยมณีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 แล้วนะคะ
โอ้เยอะเกินค่อยๆล้างหน่อยค่อยๆล้างหน่อย
ขอเรียนเชิญท่านผอ.ระดาวันและป้าน้อยนะครับ มอบของรางวัลให้กับ